กรรชัยเปิดแชทมือปริศนาส่งขู่กระติกพร้อมฝากถึงแม่แตงโมแบบนี้ล่าสุดในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยได้เผยแชทซึ่งเป็นของจริงเป็นข้อความจากคนที่ใช้เฟซเพจของแตงโมใช้ไลน์แตงโมโทรไปหากระติกและส่งคลิปที่มีภาพส่วนตัวมากๆของแตงโมไปขู่โดยในแชทมีข้อความว่าเห็นแล้วใช่ไหมผมต้องการรู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงผมกู้ข้อมูลกลับมาได้หมดแล้วผมจะปล่อยภาพที่ผมกู้มาได้ทั้งกระติกและแตงโมจะไม่มีที่ยืนในสังคมแต่ถ้าดีที่สุดผมจะไม่ดำเนินการอะไรต่อทางเพจถ้ากระติกเล่าทุกอย่างให้ผมฟังด้านกรรชัยได้พูดเพิ่มเติมถึงมือปริศนาคนนี้ว่าถ้ามีหลักฐานจริงให้เปิดมาเลยอย่าเอารูปส่วนตัวของน้องสาวผมไปขู่คนอื่นให้เล่าความจริงคุณทำแบบนี้กับน้องสาวผมได้ยังไงคุณกำลังเอาเขามาเป็นเหยื่อล่อที่จะให้คนบนเรือพูดความจริงออกมาทั้งที่อีกมุมคุณบอกมีหลักฐานทั้งหมดแล้วจะเปิดให้ดูมันดูย้อนแย้งไปไหมสุดท้ายอีกหนึ่งบุคคลสำคัญด้วยรักและเคารพคุณแม่ไปแจ้งความเถอะมันสำคัญมากถ้าเป็นพ่อโสอยู่ท่านคงไปแล้วผมมั่นใจและแม่ก็จำเป็นที่จะต้องไปเพราะนี่คือลูกของแม่เห็นแม่บอกกำลังทำมงกุฎให้ลูกมีเพชรสวยๆแม่เคยคิดไหมบางทีแตงโมอาจจะไม่ได้อยากใส่มงกุฎแต่อาจอยากจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าบางทีเครื่องประดับมันช่วยไม่ได้ครับแม่สิ่งที่ช่วยได้จริงๆคือการหาความยุติธรรมให้กับลูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ